สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับ วันนี้นะครับเราจะมาศึกษาเนื้อหาวิชาเครื่องวัดไฟฟ้านะครับต่อ นะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ศึกษาเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการขยายย่านวัดโวลต์มิเตอร์และแอมมิเตอร์ นะครับโดยใช้ เครื่องวัดที่เป็นไปวัดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา ออกแบบนะครับโดยการเอา moving coil ตัวเดิมของเราเนี่ยไปวัดไฟฟ้ากระแสสลับบ้าง นะครับจะทำยังไง จะทำไง moving coil เราซึ่งมันใช้กับไฟตรงจะสามารถใช้กับไฟฟ้ากระแสสลับได้ วิธีการง่ายๆเลยนะครับก็คือการใช้วงจรแปลงไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรงก่อน นะครับวงจรที่ว่านี้ก็คือวงจร rectify นะวงจร rectify นี่มี 2 แบบ นะครับแบบแรกคือเขาเรียกว่าแบบ half wave rectify แบบที่ 2 คือแบบ full wave rectify นะครับเราจะมาศึกษาเรื่องแรกก่อนก็คือการศึกษาแบบวงจร half wave rectify นะครับทีนี้เรามาดูหลักการ นะครับเราจะแปลงไฟฟ้ากระแสสลับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงได้อย่างไร และเราจะเอามาออกแบบเพื่อขยายย่านวัดได้อย่างไร เรามาดูรูปวงจรรูปนี้ <coughs> นะครับเราจะขยายย่านวัดโวลต์มิเตอร์แบบ half wave rectify ก่อนนะครับดูวงจรนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือ ต่อตัวต้านทาน 1 ตัวนะตัวต้านทานตัวนี้หรือ RS เนี่ยก็เป็น ตัวที่ใช้สำหรับขยายย่านวัดนะครับ ทีนี้เราจะเห็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา ก็คือการใช้ไดโอด นะครับไดโอดเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่มันจะนำกระแสทางเดียวนะครับ แล้วก็มันจะไฟที่วิ่งเข้ามาแล้วออกจากไดโอดเนี่ยจะกลายเป็นไฟฟ้ากระแสตรง นะครับ เราดูนะครับ พอผ่านไดโอดออกมาก็มาผ่าน moving coil พอผ่าน moving coil ปุ๊บก็ออกมานะครับที่0โวลต์นะครับ อันนี้เป็นวงจรไฟฟ้าวงจรเครื่องวัดไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้ากระแสสลับแล้ววัดไฟฟ้ากระแสสลับได้นะครับ ทีนี้เรามาดู ไฟ input ที่เข้ามาตัวสีแดงเนี่ยครับคือเราวัดไฟ AC ใช่ไหมครับ เราต้องการวัดไฟฟ้ากระแสสลับ เมื่อมันผ่านตัวต้านทานมาพอผ่านไดโอดออกมานะครับ ไฟที่ผ่านไดโอดออกมาเนี่ยตัวจะกลายเป็นตัวสีเขียวก็คือเป็น VDC เป็นไฟตรง ไฟตรงจะอยู่แค่ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นไฟ AC เราจะเห็นว่าไฟ AC เข้ามาแปลงออกมาเป็นไฟตรง Moving coil ยังคงรับไฟตรงอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมครับ แต่ทีนี้อัตราส่วนของไฟฟ้ากระแสสลับที่เข้ามากับไฟตรงเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะว่ามันจะต้องถูกแปลงเป็นวงจรถูกแปลงด้วยวงจร rectify ให้เป็นไฟตรง ครูสรุปวงจร สั้นๆง่ายๆให้เลยนะครับว่าไฟฟ้ากระแสสลับ VAC ที่ไหลออกมาเนี่ยนะครับไหลเข้ามาแล้วผ่านไดโอดตัวเดียวออกมาที่เป็นแบบ half wave rectify เนี่ยแล้วออกมาเป็นไฟตรงเป็นไฟ VDC เนี่ยนะครับ อัตราส่วนของ VDC ต่อ VAC เป็นไปตามสมการนี้นะครับ ก็คือ VDC นะครับจะมีค่าเท่ากับ 0.45 เท่าของ VAC นั่นหมายความว่าแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับที่ใส่เข้ามาเนี่ยจะถูกแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสตรงด้วยอัตราส่วนที่น้อยกว่าเดิม ถ้าเป็น half wave rectifier เนี่ยอยู่ที่ 0.45 เท่า นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่ไฟ AC เข้ามา 10 โวลต์นะครับ พอผ่านไดโอดออกมาปุ๊บเนี่ยพอกลายเป็นไฟตรงมันจะเหลือแค่ 4.5 โวลต์เอง โอเคไหมครับ เป็นไปตามสมการนี้นะครับ สมการนี้คือสมการที่ใช้ในการแปลงไฟฟ้ากระแสสลับให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรง VDC จะมีค่าเท่ากับ 0.45 คูณกับ VAC นะครับ รายละเอียดอยู่ในเอกสารนะครับ เป็น PowerPoint เล็กๆ ลองไปเปิดดูนะครับ ตอนนี้เราได้สมการที่จะให้แปลงแล้วนะครับเรามาดูแล้วเราจะหา RS ได้อย่างไร ก็หาด้วยวิธีการเดิม นะครับของไฟฟ้ากระแสตรงนั่นแหละครับนะครับเราดูรูปอย่างดูตัวอย่างนะครับ RS นะครับ RS ก็มีค่าเท่ากับ VDC ลบด้วย VM หารด้วย IM นะครับใช้สูตรเดิมนี่เลยครับ VRS มีค่าเท่ากับ VDC ลบ VM หารด้วย IM ทีนี้ VDC มีค่าเท่าไหร่ VDC ก็มีค่าเท่ากับ 0.45 VAC นะครับลบ VM หารด้วย IM นะครับก็ใช้สูตรเดิม เพียงแต่ว่ามันมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ แรงดันไฟฟ้า input จะต้องถูกแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับต้องถูกแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสตรงก่อน นะครับทีนี้พอแปลงเป็นไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ย มันได้น้อยกว่าเดิม น้อยกว่าเดิมเท่าไหร่ ก็น้อยกว่าเดิมอยู่ประมาณ 0.45 เท่า นะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ของครูเนี่ยนะครับ เราจะเอามาขยายย่านวัดไฟฟ้ากระแสสลับ กันละทีนี้ ครูออกแบบนะครับเป็นแบบ individual ธรรมดาก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใช้ แบบ universal นะครับ เป็น individual ธรรมดา ก็คือมี R1 R2 แล้วก็ R3 นะครับ R3 เนี่ยมีย่าน 10 โวลต์ R2 ย่าน 100 โวลต์ แล้วก็ R1 ย่าน 300 โวลต์นะครับ มีกระแสเต็มสเกลที่ 1 มิลลิแอมป์แล้วก็มี RM 100 โอห์มนะครับเราจะเห็นว่าวงจรเนี่ย เหมือนกับวงจรที่ใช้กับการขยายย่านวัดโวลต์มิเตอร์แบบไฟฟ้ากระแสตรงเลยนะครับจะมีตัวเดียวที่เพิ่มเข้ามาคือมันจะมีไดโอดเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเอง นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะมีวิธีการหาค่า R1 R2 R3 โดยการขยายย่านวัดโวลต์มิเตอร์แบบนี้ได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เรามาดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องแปลงย่านวัด AC ให้เป็น DC ก่อน อันดับแรกเลยครับต้องทำก่อนเลยนะครับ เราแปลงย่านวัด AC ให้เป็น DC ย่านวัดเรามี 3 ย่านวัดใช่ไหมครับ ก็คือย่านวัด 10 โวลต์ ทำ 10 โวลต์ AC เนี่ยแปลงเป็น DC ก็ได้การเอา 0.45 ไปคูณใช่ไหมครับ 0.45 คูณ 10 ได้ 4.5 โวลต์ นะครับ ย่านวัด 100 โวลต์ AC นะครับคูณ 0.45 ก็ได้ 45 โวลต์นะครับ ย่านวัด 300 โวลต์ AC ก็กลายเป็นไฟตรงได้ 135 โวลต์ นะครับ เมื่อเราแปลงเป็นไฟตรงเรียบร้อยแล้ว เราก็มาหาค่า VM นะครับเหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับ VM มีค่าเท่ากับ IM คูณ RM IM เรามีค่า1มิลลิแอมป์ RM มีค่า100โอห์มคูณกันก็ได้100มิลลิโวลต์ทำเป็นโวลต์ก็ได้ 0.1 โวลต์ นะครับเราได้ VM แล้วนะครับต่อไปเราก็มาหาทีละย่านวัด ที่ย่านวัด10โวลต์นะครับเราก็มาหา R3 R3 ก็มีค่าเท่ากับ VDC ลบ VM หารด้วย IM VDC มีค่าเท่าไหร่ VDC นะครับเราแปลงแล้วเห็นไหมครับ VDC ย่าน10โวลต์ VDC เหลือแค่ 4.5 นะครับเราก็เอา 4.5 มาลบด้วย VM คือ 0.1 หารด้วย IM คือ1มิลลิแอมป์ก็ได้ 4.4 K โอห์ม นะครับได้ R เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ ถ้าไฟตรงเธอทำได้ไฟสลับก็ทำได้ เพียงแต่ เอา 0.45 ไปคูณหรือการเปลี่ยนย่านวัดจากไฟสลับจากไฟตรงให้เป็นไฟสลับก่อนนะครับ ที่ย่านวัด100โวลต์นะครับ R2 ก็มีค่าเท่ากับ VDC ลบ VM ส่วน IM นะครับ VDC ที่ R2 ที่ย่าน100โวลต์มีค่าเท่าไหร่มีค่า45โวลต์เห็นไหมครับก็เอา45 มาลบ 0.1 หารด้วย1มิลลิแอมป์ก็ได้ 44.9 K โอห์มนะครับตัวที่3ที่ย่านวัด300ก็ใช้สูตรเดิมครับหาง่ายๆ VDC ลบ VM ส่วน IM VDC ก็คือ135ลบ 0.1 หารด้วย1มิลลิแอมป์ได้เท่ากับ 134.90 K โอห์ม เห็นไหมครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือ ไดโอดเนี่ย มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับเพราะนั้น มันมีข้อเฉพาะข้อจำกัดในการนำกระแสของมันอยู่ นั่นหมายความว่าถ้ากระแสไฟฟ้าหรือแรงดันศักย์ไฟฟ้าแอโนดกับแคโทดเนี่ยเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย มีศักย์ไฟฟ้าไม่สูงพอนะไดโอดมันจะไม่นำกระแสให้นะครับมันจะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหล มันจะไม่นำกระแสให้ เพราะฉะนั้น เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยครับว่าโวลต์มิเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ย ย่านวัดหรือสเกลมันจะเป็น non-linear คำว่า non-linear คือมันจะไม่สม่ำเสมอ เราจะสังเกตเห็นว่าไอ้ย่านต้นๆไฟต่ำๆ 0.1 โวลต์ 2 โวลต์ 3 โวลต์เนี่ยช่วงนี้สเกลมันจะถี่ ด้วยเหตุผลก็คือไดโอดมันไม่นำกระแสครับที่แรงดันไฟฟ้าต่ำๆกระแสไฟฟ้าหลายพันต่ำๆเนี่ยมันนำกระแส ไม่เต็มที่ ทีนี้ แล้วทำอย่างไร พอเราเอามาใช้ในเครื่องวัดแล้วเราทำอย่างไรเครื่องวัดเราถึงจะมีประสิทธิภาพสามารถวัดแรงดันไฟฟ้าหรือกระแสไฟฟ้าต่ำๆได้ดี นะครับเรามาดูเทคนิควิธีการกันครับ เรามาดูกันนะครับมาดูวงจรรูปนี้ นะครับวิธีการที่เราจะทำให้ ไดโอดนำกระแสได้เต็มที่ก็คือจะต้องเพิ่มกระแสให้มัน นะครับวิธีการเพิ่มกระแสให้มันทำยังไงนะครับเนี่ยครับเราดู วงจรรูปนี้นะครับวงจรรูปนี้ก็เป็นเครื่องวัดเหมือนวงจรรูปที่แล้วนะครับก็เป็นมีไดโอดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี R 2 ตัวนี่มี2ย่านวัดนะครับเราจะมาดูว่าวงจรนี้จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องวัดไฟฟ้ากระแสสลับ เราจะเพิ่มประสิทธิภาพให้มันนะครับทำยังไงถึงจะเพิ่มประสิทธิภาพให้วิธีการเพิ่มประสิทธิภาพก็มีอยู่สองอย่างที่ใส่เข้าไปในวงจรหนึ่งเราใส่ไดโอด D1 เข้าไปเห็นไหมครับ ใส่ไดโอด D1 เข้าไป นะครับแล้วก็ 2 เราใส่ RSH หรือ R shunt สีเขียวเนี่ยใส่เข้าไป เอาไปขนานกับ moving coil เห็นไหมครับ ขนานทำไมขนานเพื่อให้มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านไดโอดมากขึ้น นะครับเพราะนั้นถ้าสมมุติเราต่อวงจรเรียบร้อยแล้วกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านก็ไหลผ่านมาตรงนี้ครับเห็นว่ากระแสที่ไหลผ่านตรงนี้เป็น IT เห็นไหมครับเป็น IT ไหลมาซึ่ง IT ตรงนี้ นะครับ IT ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ I shunt บวกกับ IM เห็นไหมครับเพิ่มเข้ามาแล้ว พอมีกระแสเพิ่มเข้ามาปุ๊บไดโอดก็จะนำกระแสได้มากขึ้น ได้ดีขึ้น นะครับส่วน D1 ที่ใส่เข้ามาเนี่ยใส่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการแปลงไฟฟ้ากระแสสลับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงเฉยๆ นะครับคือพูดง่ายไม่ว่าซีกบวกหรือซีกลบเข้ามานะครับ จะเข้ามาด้านบนหรือด้านล่างไฟที่ผ่าน moving coil จะเป็นไฟตรงอย่างเดียว นะครับไม่มีไฟสลับลอดเล็ดลอดเข้ามาได้เลย นะครับทีนี้เรามาดูว่าเมื่อเราต่อ R shunt เพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ย นะครับเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ย การคำนวณหาค่า R1 R2 จะเป็นยังไง นะครับต้องดูตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างนี้จะเป็น จะมีแบบฝึกหัดอยู่ในข้อที่3นะครับจะมีรูปร่างหน้าตาลักษณะอย่างนี้ นะครับก็ดูตัวอย่างนี้ให้เข้าใจแล้วก็เธอจะทำแบบฝึกหัดข้อที่3ได้นะครับเธอมาดูนะครับ ครูต้องการเอา moving coil นะครับที่มี RM 100 โอห์มมี IM 1 มิลลิแอมนะครับเอามาขยายย่านวัดโดยมี R shunt ขนาด200 โอห์มต่อขนานอยู่เห็นไหมครับต่อขนานอยู่ แล้วก็มี ย่านวัด50 โวลต์ไฟสลับกับ500 โวลต์ไฟสลับ นะครับใส่เข้าไปในวงจรนะครับเรามาดูกันว่า เราจะคำนวณหาได้อย่างไร นะครับเอามาดูอันดับแรกเลยอย่างที่บอกไว้แล้ว เราจะต้องแปลงไฟฟ้ากระแสสลับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงก่อนนะครับจากตัวอย่างครูนะครับ1ครูหา VM ก่อนก็ได้นะตัวอย่างครูหา VM ก่อน VM มีค่าเท่ากับ IM คูณ RM ครับก็คือ1มิลลิแอมคูณ100 โอห์มได้100มิลลิโวลต์หรือได้เท่ากับ 0.1 โวลต์อันนี้เป็นค่า VM นะครับต่อมา ก็ต้องแปลงย่าน AC ให้เป็น DC วิธีการแปลงก็ง่ายๆเอา 0.45 ไปคูณนะครับย่าน 50 โวลต์แปลงเป็น DC ก็จะได้ 0.45 คูณ 50 ได้ 22.5 นะครับย่าน 500 ก็ 0.45 ไปคูณ 500 ได้เท่ากับ 225 โวลต์นี่แปลงเป็นไฟ DC แล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าสูตรครับ ก่อนจะไปเข้าสูตรปุ๊บเนี่ยเราต้องมาหา I shunt ก่อน เรารู้ว่า IT หรือ I ที่ผ่าน R เนี่ย ที่ผ่านไดโอดก็คือที่ผ่าน R เนี่ยนะครับมันมีค่าเท่ากับ I shunt บวก IM เห็นไหมครับ I shunt กับ IM บวกกันกลายเป็น IT เราต้องหา IT ทีนี้ IM เรารู้แล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องมาหา I shunt เนี่ยเพิ่ม I shunt มีค่าเท่ากับอะไร I มีค่าเท่ากับ E ส่วน R E ที่ตกคร่อม R shunt A R shunt ก็คือค่า VM เห็นไหมครับก็คือค่า VM เนี่ยครับ ตรงนี้คือค่า VM นะครับนี่คือค่า VM เห็นไหมครับก็คือ VM ตกคร่อมลูกคอยขณะเดียวกันก็ตกคร่อม R shunt ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็หาค่าเนี่ยครับเราก็จะได้ I shunt มีค่าเท่ากับ VM ส่วน I shunt นะครับ I shunt มีค่าเท่ากับ VM ส่วน R shunt นะครับ R shunt ขออภัยตรงนี้เป็น R shunt นะครับ R shunt นะครับก็ได้เท่ากับ VM เท่ากับ 0.1 โวลต์หารด้วย R shunt คือ 200 โอห์มก็มีค่าเท่ากับ 0.5 มิลลิแอมป์ ก็จะมีกระแสไหล I shunt เนี่ยตรงนี้ 0.5 มิลลิแอมป์ ครับไหลตรงนี้ 1 มิลลิแอมป์ไหลเพิ่มตรงนี้อีก 0.5 มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้น IT ตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ 1.5 มิลลิแอมป์ถูกไหมครับกระแสเพิ่มเข้ามาแล้ว นะครับตอนนี้ต่อไปเราก็มาหา R2 แล้ว ที่ย่านวัด 50 โวลต์ R2 RC2 ก็มีค่าเท่ากับ VDC ลบ VM หารด้วย I shunt บวก IM เห็นไหมครับตอนนี้กระแสมันเพิ่มเข้ามาแล้วเอาใช้ IM ตัวเดียวไม่ได้ นะครับก็ต้องเอามาบวกกันก็จะกลายเป็น 22.5 VDC นะครับมีค่า 22.5 ลบด้วย VM คือ 0.1 หารด้วย I shunt บวก IM นะครับได้ออกมาเท่ากับ 14.93 โอห์ม เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เรื่องทำนองเดียวกันก็มาหาที่ย่าน 500 นะครับ 500 ก็หา R1 ก็เหมือนเดิมครับแทนค่าออกมาได้เท่ากับ 149.93 K โอห์ม นะครับสรุปนะครับความแตกต่างนะครับของการ คำนวณ ด้วยวิธีปกติกับการเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยก็คือเราต้องหา I shunt เพิ่มเข้ามาแค่นั้นเอง หา I shunt เพิ่มเข้ามาแล้วก็ถ้าเราจะหา R เนี่ยเราต้องหา IT IT ก็คือกระแส I shunt กับ IM บวกกัน ใช้ IM ตัวเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าขณะนี้เรามี R shunt ต่อขนานเพิ่มเข้ามาถามว่าทำไมต้องเอามาต่อเพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการนำกระแสของไดโอดตัวนี้ครับ ให้มันนำกระแสได้มากขึ้นได้เต็มที่ขึ้น นะครับมันจะได้ทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของครู ก็ฝากให้นักศึกษาทำแบบฝึกหัด3ข้อนะครับอยู่ในหน้า 72 นะครับแบบฝึกหัด3ข้อหน้า 72 นะครับ ทำให้เสร็จเราก็เก็บสะสมไว้นะครับทำตรงไหนไม่ได้ก็ทักแชททักไลน์มานะครับ สำหรับวันนี้ก็โอเคแค่นี้ครับสวัสดีครับ